อุ๊ย
สวัสดีครับ นี่คือไฟล์เสียงประกอบตัวอย่างข้อสอบโทอิคของหนังสือ
สวัสดีค่ะ
โจทย์ในการทดสอบโทอิค
พิมพ์นะคะจาก Channel เส้นทางสีกากีค่ะ
Listening ในส่วนของทดสอบ
วันนี้นะคะก็
ท่านใช้ไฟล์
จะมาคุยกันนะคะในหัวข้อเรื่อง
และนำข้อทดสอบ ตามชุดที่ต้องการ
ถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่พี่น้องเรานะคะหรือว่าเป็นบุตร
อันหนึ่ง ไฟล์นี้สงวนลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์ ผู้พิมพ์ต้นฉบับ
เป็นสามีหรือว่าภรรยาเรานะคะ
และอนุญาตด้วยข้อมูลให้
เสียชีวิตขึ้น
ในกรณีสอบโทอิคช่องเจ็ด
จะจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อขอรับสวัสดิการต่างๆนะคะ
ซี อาร์ ซี และภาษาไทยโดยสำนักพิมพ์ Thinking Books ห้ามใช้ไฟล์ใน
ของตำรวจซึ่ง ช่วงที่ผ่านมานะคะพิมก็ค่อนข้างยอมรับเลยว่ายุ่งมากนะคะ
หรือใช้เพื่อแสดงขาย เชิญรับฟังได้เลย
เพราะว่ามีทั้งเรื่องการแต่งตั้งยกย้ายที่เข้ามานะคะ รวมถึงตัวเอง ที่ อยู่ดีๆก็ป่วยนะคะ
Actual test.
เป็นลมล้ม
Listening test.
วูบลงไปเลย แล้วก็
In the listening test, you will be asked to demonstrate how well you understand spoken English.
ไม่เคย เป็นมาก่อนนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะไปฝึก หลักสูตรไหนหรือว่าจะร้อนแค่
The entire listening test will last approximately forty-five minutes.
ไหนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นลมเขาก็จะให้ พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภาวนาให้ตัวเองเป็นลม
There are four parts.
เป็นลมเถอะ เป็นลมเถอะ เป็นลมเถอะ
Sensitive information.
ไม่เคยได้เป็นลมกับ เขาเลย
You must mark your answers on the separate answer sheet.
นะคะ อยู่ดีๆ นะคะไปเยี่ยมน้องนะคะ
Do not mark your answers in the test book.
ลูกของ พี่ที่ทำงานนะคะ ก็
Part one.
น้องประสบอุบัติเหตุนะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
Directions.
ชน ก็
For each question in this part,
อาการโคม่านะคะ
you will hear four statements about a picture in your test book.
คุณหมอก็ ให้ทำใจพิมพ์ก็ ไปเยี่ยมนะคะ พอเยี่ยมน้อง
Hear the statements, you must select the one statement that best describes what you see in the picture.
ลงมาเสร็จ ปุ๊บ ก็เป็น ลมนะคะหน้ามืดล้มพับ ลงก็ต้องเข้า อีอาร์ นะคะก็
Then, find the number of the question on your answer sheet and mark your answer.
หมอก็ตรวจแล้วนะ คะก็หมอก็บอกว่าไม่ ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ซึ่งอาจจะเป็น
The statements will not be printed in your test
แบบว่า อ่อนเพลียหรือว่าเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
and spoken twenty-one times.
ก็ หายไปหลายวันเนาะ ช่วงที่ผ่านมาก็
Look at the example item below.
โอ้โห แต่งตั้งโยกย้ายรอบนี้ก็ ดุเดือดมากเลยนะคะ ยอมรับเลยจริงๆว่า
Now,
ใช้ ทั้งแรง
listen to the four statements.
กายแรงใจนะคะ แล้วก็รวมถึงวิธีการ
A. They are facing each other.
ที่จะแก้ ปัญหาในแต่ละเปาะนะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้อย่าง
B. They are standing by the rail of a boat.
อย่างดี นะคะซึ่งวัน นี้นะคะพิมพ์ก็พิมพ์วันนี้นะวันที่สิบสามนะคะ
C. They are talking around a table.
เพิ่งทำธุระเสร็จก็เข้ามาก็มีเวลาว่างนะคะ ก็
They are carrying suitcases.
มาลงคลิปอัดคลิปนะคะ เพื่อจะทักทายพี่ๆน้องๆกัน หน่อยนะคะ
Statement B They are standing by the rail of a boat.
ก็ พอนึกขึ้นได้นะคะว่าโอ๊ย
Is the best
น้องต่อมานะคะ น้องที่พิมพ์ไปเยี่ยมก็
of the picture.
เสียชีวิต
You should select answer P and mark it on your answer sheet.
ลงนะคะก็
Now, part one.
พยายามคิดนะคะว่าจะจะจะ
Number one.
ของน้องเนี่ยจะ มี
Look at the picture marked number one.
สวัสดิการ อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าแม่ของน้องเป็นตำรวจนะคะ เป็นเป็นผู้กองเนาะ
A.
ก็เป็นเจ้า นายของพิมพ์หนึ่ง
There is a picture on a wall.
สองหนึ่งสองเนี่ยค่ะ ก็ถามก็ของผู้กอง
B. A man is sitting in an office.
ของคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะ เรียกว่าผู้กองแล้วกันเนาะ
C. They are lying on a bed.
ก็ เขาเอ่อจะ
D.
เข้านะคะ
The window is open.
กองทุนสมทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีญาติมีมีลูกชาย ลูกสาว มีพ่อมีแม่ หรือมีสามีภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเสียชีวิตลงเนี้ย เขาก็จะได้เงินกองทุนตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะเก็บบางที่เขาเก็บ ศพละกี่บาท หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
A waiter is taking an order.
ส่วนใครที่คิดว่า ย้ายหน่วยบ่อยอันเนี้ย
B.
อาจจะ
They are reading books.
อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าอยู่หน่วยเดิมๆสิบปี ยี่สิบปีไม่ได้ย้ายไปไหนเลยอันเนี้ยก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ
Go on to the next.
ก็อาจจะเป็น รวมถึงสวัสดิการนะคะ ใน
Number three.
ในของสหกรณ์ต่างๆที่เราเข้าเนาะ
Look at the picture marked number three in your text.
ที่เราไปฝากตังหรือว่าไปกู้ตังด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องดูนะคะว่า
A. They are using a computer mouse.
เขามีเงินอุดหนุนเงินช่วยเหลือหรือเปล่า
B. They are holding books.
ที่สำคัญ ที่สุดนะคะเงินจากประกันค่ะแล้วก็พรบนะคะ
C. They are reaching for the keyboard.
อย่าลืมนะคะติดตามด้วยนะคะว่า
D. They are looking at a computer screen.
ขั้นตอน มันเป็นมายังไงแล้วเราจะสามารถ เอ่อ ขอรับเงินชดเชยตรงนี้ได้ยังไงนะ คะ
Number two.
ซึ่งส่วนมาก เนี่ยในของตำรวจเนี่ย
Look at the picture marked number four in your text.
ก็จะ มีการแจ้งนะคะแจ้งเสร็จแล้วก็
A. They are casting their lines.
พอหน่วยเหนือทราบเนี่ยเขาก็จะเวียนนะคะเวียนมาเป็นทอดๆก็แจ้ง
B.
ให้ทราบ
They are fishing from a boat.
ประมาณนี้นะคะส่วนมากถ้าเป็นของ
C. They are piloting a boat.
คนที่ มีคุณูปการหรือว่าคนที่มียศสูงๆแล้วหรือว่ามีตำแหน่งสูงๆเกษียณไปแล้วแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขาก็จะเวียนหนังสือมาเนาะทางสรก.
D. They are eating Number five.
เขาก็จะเวียนหนังสือมาว่า
Look at the picture marked number
เอ่อตั้งสวดวันนี้ถึงวันนี้นะที่วัดนี้ถึง
A.
ที่วัดนี้ นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
They are looking out the window.
แล้วก็
B. They are loading the truck.
ฌาปนกิจวันที่เท่าไหร่อะไรจะเป็นประมาณนี้นะคะก็
C. They are drilling a hole.
ยัง ไงแล้วก็
D.
เข้าใจนะคะว่าการสูญเสียเนาะเขาก็ก็ต้องทำใจแต่ส่วนใหญ่นะคะก็พอ
They are operating machinery. Number six.
สูญเสียอย่างเงี้ยพิมพ์ก็เข้าใจนะคะว่ามัน
Look at the picture marked number six in your textbook.
มันมันยากที่จะทำใจเพราะน้องอายุยังเด็กมากนะคะกำลังเรียนใกล้จะจบก็
A.
เป็นความหวังของพ่อของแม่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งป้าพิมพ์ก็เสียน้องไปนะคะด้วย
The house is under construction. B. The construction is being posted.
โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็เนื้องอก
C.
ที่ติดขั้วปอดตอนนั้นน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
The house is on a hillside. D. The road is under repair.
อายุแค่ ยี่สิบเอ็ดปีจนจนมาถึงวันเนี้ยก็น้องเสียครบสองปีแล้วก็ยังก็ยังป้าพิมพ์ก็ ยังทำใจไม่ได้นะคะก็ยังก็ยังมีแบบเออทำบุญให้บ่อยๆคิดถึงพูดถึงกล่าวถึงตลอดเงี้ยค่ะก็เข้าใจว่า
Go on to the next page. Number seven.
เออมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
Look at the picture marked number five
คะเวลานะคะใช้เวลาอย่างเดียวเวลาที่จะเป็นตัว
in your textbook. A.
ช่วยนะคะแล้ว ก็บ
There are some balls hanging from the ceiling.
รรเทา แล้วก็คลายความทุกข์
B.
ใจลงนะคะ
A woman is placing a pot on the stove.
ก็ยังไง แล้วก็ ถ้าใครนะคะ
C. There are some spoons on the table.
รู้ว่า พ่อแม่ตัวเองเป็นตำรวจ
D. A woman is tasting some food.
แล้วเสีย ชีวิตนะคะ ก็ต้องไปตามเงินที่พิมพ์บอกนะคะหนึ่งกองทุนสองสหกรณ์สามฌาปนกิจตำรวจ นะคะ
Number eight.
สี่กองทุน ต่างๆที่ท่านได้ไปเสียเงิน
Look at the picture marked number eight
หรืออะไร ไว้อย่างเงี้ยนะคะรวมถึงกบขบำเหน็จบำนาญนะคะ
in your textbook. A.
แล้วมันก็จะแยกไปอีกว่าเสียชีวิตเสียชีวิตในหน้าที่หรือว่าไม่ใช่ใน
A man is taking a break. B. A man is walking up the stairs.
หน้าที่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น
C. A woman is choosing a camera.
ครอบครัว ของตำรวจนะคะ ก็ทำตามอย่างที่พิมพ์บอกแต่ยกเว้นฌาป
D.
นกิจของ
A woman is posing for a picture.
ตำรวจเนี่ยค่ะก็ต้องดูว่าเราไปทำ เรื่องทำธุรกรรมไว้กับที่ไหนบ้าง ถ้ายังไงแล้วนะคะ
Number nine. Look at the picture marked Number nine.
ช่วย กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe
A.
กดกระดิ่งนะคะแล้วก็
They are walking along the beach.
แชร์ไปที่หน้า
B.
เพจ
They are leaning against the door.
Facebook ตัวเองด้วยนะ คะ แล้วก็รวมถึงกดไลค์ แล้วก็กดติดตามใน Facebook Fanpage ของพิมพ์ด้วยนะคะ
The gate in the fence is open.
D.
ชื่อเดียวกันเลยนะ คะ
There is a handbag on the railing.
เส้นทาง สีกากีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Number ten. Look at the picture marked number ten.